ปราสาทหิน เมือง แขก
สูงเนินบ้านฉันนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โบราณสถานปราสาทเมืองแขกนะครับ สำหรับปราสาทเมืองแขกตอนนี้ก็เราก็มีการเก็บค่าธรรมเนียมเข้าชมโบราณสถานนะครับ ชาวไทย 10 บาท แล้วก็ต่างชาติ 50 บาทนะครับ ตั้งแต่ 7:30 ถึง 17:30 น.นะครับ เพื่อ เป็นการ ให้ ท่านผู้ชมเพจสูงเนินบ้านฉันได้รับทราบนะครับ ก็ถามนิดๆหน่อยเจ้าหน้าที่แล้วกันครับสวัสดีครับ ชื่อพี่อะไรครับ
ครับสวัสดีครับ ชื่อนายชนิดนันท์เจริญผลพันทินครับ
เราเป็น
เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานเจ้าหน้าที่จำหน่ายบัตรเข้าชมปราสาทเมืองแขกครับผม
สำหรับ รู้จุดประสงค์ไหมเขาเก็บบัตรเพื่ออะไร
เพื่อบำรุงโบราณสถานที่เป็นขึ้นเป็นโบราณสถานของ มรดกโลก เป็นของชาติครับ
เหมือนยกระดับเราขึ้นไปด้วย
ครับ
แล้วก็ช่วย
ครับผม
เหมือนช่วยกรมศิลป์ในการมีงบประมาณในการอนุรักษ์ด้วยใช่ไหม
ครับผม
ก็มีอะไรอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวไหมตอนนี้
อยากให้นักท่องเที่ยวบ้านเราและในเขตสูงเนินบ้านเรานะครับมาช่วยกันโปรโมท แหล่งสถานที่ท่องเที่ยว ของเราคือซื้อบัตรที่เดียวครับ10 บาทเที่ยวได้3ที่เลยฮะปราสาทเมืองแขกโนนกู่เมืองเก่า รวมทั้งพระนอนบ้านเราด้วยครับและก็เมืองเสมา
ก็เหมือนกับอนุรักษ์ โบราณสถานในเขตอำเภอสูงเนิน
ครับผม
คนไทยเสียเงินแค่10 บาทก็สามารถช่วยกรมศิลปากรในการอนุรักษ์โบราณสถานของเรานะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากนะครับทั้งสองคนแล้วนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อีกคนหนึ่งชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อนางอุมลิน ดูขุนทดค่ะ
เราก็เป็นเจ้าหน้าที่เก็บเหมือนกันใช่ไหมครับครับ ขอบคุณครับ
ปราสาทหิน เมือง แขก ปราสาทเมืองแขกน่าแปลกและอัศจรรย์พระเจ้าวรมันมหาราชาสร้างไว้ ปราสาทสามหลังสร้างด้วยอิฐและหินทราย ตั้งอยู่ในเขตอำเภอสูงเนินคนโบราณเขาทำงานหนักแสนหนัก ถึงหินหนักเขายังผลักมายกเทินเป็นช่อชั้นสูงตระหง่านงามเหลือเกินน่าสรรเส นเสียจริงยิ่งกระไร หินทรายแดงก่อกำแพงสามชั้นประตูทวารทั้งชั้นนอกและชั้นใน มีทับหลังแก่จำหลักลวดลายเป็นรูปพระนารายณ์นารายณ์สี่กร แกะรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ พบหลักฐานที่สำคัญอย่างแน่นอนสร้างเมื่อศตวรรษที่15คราครั้งก่อนถ้าจะนับย้อน1,500 กว่าปี เราชาวสูงเนินขอชวนเชิญทุกท่านเที่ยวชมเมืองโบราณของเก่าๆที่เรามี ช่วยกันรักษาแผ่นศิลาเอาไว้ให้ดี ทุกชิ้นนี้มีค่ากว่าสิ่งใด หินทรายแดงก็กำแพงสามชั้นประตูทวารทั้งชั้นนอกและชั้นใน มีทับหลังแก่จำหลักลวดลายเป็นรูปพระนารายณ์นารายณ์สี่กร แกะรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ พบหลักฐานที่สำคัญอย่างแน่นอนสร้างเมื่อศตวรรษที่15คราครั้งก่อนถ้าจะนับย้อน1,500 กว่าปีเราชาวสูงเนินขอชวนเชิญทุกท่านเที่ยวชมเมืองโบราณของเก่าๆที่เรามี ช่วยกันรักษาแผ่นศิลาเอาไว้ให้ดี ทุกชิ้นนี้มีค่ากว่าสิ่งใด ปราสาทหิน เองแขก ปราสาทเมืองแขกน่าแปลกและอัศจรรย์พระเจ้าวรมันมหาราชาสร้างไว้ ปราสาทสามหลังสร้างด้วยอิฐและหินทราย ตั้งอยู่ในเขตอำเภอสูงเนินคนโบราณเขาทำงานหนักแสนหนัก ถึงหินหนักเขายังผลักมายกเทินเป็นช่อชั้นสูงตระหง่านงามเหลือเกินน่าสรรเสริญเสียจริงยิ่งกระไร หินทรายแดงก่อกำแพงสามชั้นประตูทวารทั้งชั้นนอกและชั้นใน มีทับหลังแก่จำหลักลวดลายเป็นรูปพระนารายณ์นารายณ์สี่กรแกะรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ พบหลักฐานที่สำคัญอย่างแน่นอนสร้างเมื่อศตวรรษที่15คราครั้งก่อนถ้าจะนับย้อน 1,500 กว่าปี เราชาวสูงเนินขอชวนเชิญทุกท่านเที่ยวชมเมืองโบราณของเก่าๆที่เรามี ช่วยกันรักษาแผ่นศิลาเอาไว้ให้ดี ทุกชิ้นนี้มีค่ากว่าสิ่งใด หินทรายแดงก็กำแพงสามชั้นประตูทวารทั้งชั้นนอกและชั้นใน มีทับหลังแก่จำหลักลวดลายเป็นรูปพระนารายณ์นารายณ์สี่กรแกะรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ พบหลักฐานที่สำคัญอย่างแน่นอนสร้างเมื่อศตวรรษที่15คราครั้งก่อนถ้าจะนับย้อน 1,500 กว่าปีเราชาวสูงเนินขอชวนเชิญทุกท่านเที่ยวชมเมืองโบราณของเก่าๆที่เรามี ช่วยกันรักษาแผ่นศิลาเอาไว้ให้ดี ทุกชิ้นนี้มีค่ากว่าสิ่งใด <laughs>